คัมภีร์สัจจคาถาเมตเตยยะนี้เป็นคัมภีร์คาถาศักดิ์สิทธิ์ยิ่ง ก่อนจะอัญเชิญสวดท่องจะต้องรักษากายใจปากให้สะอาด เว้นจากการบริโภคเลือดเนื้อเขา อย่างน้อยมื้อก่อนหน้าที่จะอัญเชิญสวดท่อง พุทธานุภาพจากการสวดท่องเป็นไปตามความมุ่งมั่นศรัทธาและความบริสุทธิ์ใจ ซึ่งผู้อัญเชิญสวดท่องจะสัมผัสรับรู้ได้เอง พระพุทธองค์ได้โปรดแสดงธรรมว่าด้วยคัมภีร์สัจจคาถาเมตเตยยะ อันสามารถเปลื้องทุกข์ได้กล่าวคือ อันว่าพระเมตเตยยะ โปรดแบ่งพระภาคอุบัติมาในกาลครั้งนี้ เพื่อเจริญปณิธานโปรดสามโลก ในชั้นเทพเทวา มนุษย์ และผี เพื่อการแปลเปลี่ยนโลกวุ่นวายให้เป็นเอกภาพ สมานฉันท์เป็นหนึ่งเดียวกัน การอุบัติมาของพระองค์ในครั้งนี้จึงไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยธรรมดา พระองค์สนองรับพระองค์การล้ำค่า หาใดเสมอเหมือน ดุจดังรัตนวิเศษสุดจากอนุตตรพระแม่องค์ธรรม พระเมตเตยยะแบ่งพระภาคอุบัติมา ณ เมืองฉีลู่ มณฑลซันตง ดินแดนวิเศษแห่งภูเขาศักดิ์สิทธิ์ เป็นเรื่องเดียวกันกับที่พระผู้มีพระภาคเคยประจงจับดอกไม้ ชูขึ้นตรงพระพักตร์แสดงปริศนาธรรมให้ประจักษ์จุดตรัสรู้ขั้นสูงสุดระดับญาณที่สาม แด่สงฆ์สาวก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป ณ เชิงเขาคิชกูฏ ใจกลางต้นกำเนิดแห่งอารยประเทศของโลก คือประเทศจีน ใจกลางต้นกำเนิดแห่งกายสังขาร คือจุดสถิตพุทธจิตธรรมยาน เป็นดินแดนวิเศษที่อยู่เหนือดินแดนสามดาว หมายถึง หัวใจที่ก่อเกิดอารมณ์ โลภ โกรธ หลง ประจักษ์หลักฐานครั้งยิ่งใหญ่ ปรากฏในมณฑลเสฉวน ณ สวนดอกไม้ หวังเถาซิน พระวิสุทธิอาจารย์แห่งธรรมการยุคขาวสุดท้าย ทั้งสองพระองค์คือ พระธรรมจารย์เทียนหยาน และพระธรรมจารินีสู้เจิน สมัยที่สิบแปดสุดท้ายยุคหลัง ทั้งสองพระองค์สนองรับพระองค์การถ่ายทอดสัจธรรมจากฟ้าสู่สาธุชน เก็บงานสมบูรณ์ผล คือเก็บจิตญาณกลมใสบริสุทธิ์ของผู้บำเพ็ญดี จารึกในทะเบียนอริยะ เมื่อถึงเวลานั้นแล้ว ก็จะเป็นวาระคัดเลือก รวมพลญาณวิเศษและเทพเทวา สาธุชนจะได้ถวายชื่อถือบวชบำเพ็ญจิตที่สุดคือ บรรลุมรรคผลกันมากมาย ดังพุทธพยากรณ์ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแก่พระสุภูติว่า ภายหน้าในธรรมกาลยุคสุดท้าย คือหลังจากตถาคตเข้าสู่ปรินิพพานแล้ว สองพันห้าร้อย ปี ระหว่างนั้นจะมีผู้ถือศีลบำเพ็ญกุศลมากมาย พระธรรมจารินีซึ่งมีพระธรรมธาตุเช่นเมฆเช่นน้ำหรือเช่นดวงจันทร์ พระธรรมจารย์ซึ่งมีพระธรรมธาตุเช่นอัศนีเช่นไฟ หรือเช่นดวงอาทิตย์จะแสดงพระบุญญาธิการเปิดวาระธรรมการยุคขาวในใจกลางแผ่นดินจีน ด้วยการถ่ายทอดเปิดจุดสถิตจิตญาณณใจกลางร่างกายคน เป็นมหาวาระแห่งมหาธรรมปฏิบัติอันสะเทือนฟ้าสะเทือนดินซึ่งมิเคยปรกโปรดแต่ก่อนใดมา ใต้ล่าฟ้านี้เทพเทวาผีสางต่างตื่นตระหนกกระวนกระวายไม่สงบสุขเพราะถึงยุคสุดท้ายมหันตภัยจะกวาดล้างทั้งสามโลกแต่เบื้องบนปรกโปรดประทานหนทางรอดแก่ชีวิตจิตญาณที่จะเก็บไว้เป็นกุศลพันธ์ต่อไปในการข้างหน้าได้ทุกชีวิตจิตญาณจึงต่างวุ่นวายใฝ่หาพระวิสุทธิอาจารย์ผู้นำทางทุกชีวิตจิตญาณจึงต่างปรารถนาจะสนิทชิดใกล้ฟ้าอันการุณกลับคืนไปยังอนุตตรธรรมมารดาจึงต่างใคร่รู้ธรรมญาณอันเจิดจรัสในศูนย์กลางกายแห่งตนอีกในหนึ่งคือต่างปรารถนาชิดใกล้พระอริยมาตาจงหัวพระผู้ทรงรับพระภาระเก็บจิตวิญญาณอันเจิดจรัสของผู้บำเพ็ญดีทุกคนเรียกว่าเก็บงานสมบูรณ์ผลช่วงสุดท้ายในการปรกโปรดครั้งนี้ ทุกชีวิตจิตญาณจึงต่างปรารถนาจะปฏิบัติบำเพ็ญในศาสนาอันอาจบรรลุมรรคผลแห่งอริยะกลับไปยังญาณระดับสูงประทับบนบัลลังก์บัวเก้าระดับได้ ทุกชีวิตจิตญาณและสาธุชนจะมีโอกาสสนิทชิดใกล้อุบลสวรรค์บัลลังก์บัวด้วยพระอนุตตรธรรมเจ้าพระแม่องค์ธรรมโปรดหย่อนสายบุญบริสุทธิ์สูงส่งเป็นมงคลดั่งหยกดั่งทองลงมานำพาพุทธบุตรดั้งเดิมอันเป็นกุศลพันธ์ เพื่อการเก็บงานสมบูรณ์ผล นำพาชีวิตจิตญาณพุทธบุตรสาธุชนกลับคืนเบื้องบนพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดต่อไปการนี้จะปรากฏพุทธานุภาพให้ประจักษ์จริงในโลกมนุษย์ณดินแดนประเทศเก่าก่อนโบราณวงเล็บประเทศจีนเพื่อการเก็บสมบูรณ์ผลชีวิตจิตญาณที่ตกต่ำเสียหายจะได้รับการฟื้นฟูชูชุบณจุดญาณทวารผู้ที่ผ่านการบุกเบิกจากพระวิสุทธิอาจารย์แล้วจะผันเปลี่ยนจิตใจและบำเพ็ญให้บรรลุได้ในที่สุด ธรรมปฏิบัติที่แตกต่างห่างไกลกัน ดังฝ่ายใต้ฝ่ายเหนือสองขั้ว เช่น พระธรรมาจารย์หุ้ยเหนิง เว่ยหลัง ที่บำเพ็ญแนวทางนิรรูปฉับพลัน แต่ศิษย์ผู้พี่คือพระอาจารย์เซินซิ่ว บำเพ็ญแนวทางรู้รูปค่อยปลงรูป หรือการปฏิบัติบำเพ็ญแนวทางอื่นๆ แต่ละศาสนาลัทธินิกาย ในธรรมกาลยุคขาวสุดท้ายนี้ ทุกแนวทางปฏิบัติบำเพ็ญจะประสานกลับคืนต้นสายตระกูลเดิม ตั้งแต่บรรพกาลมารูปแบบของมนุษย์ที่องค์ธรรมมารดาซึ่งเป็นพระผู้สร้างได้กำหนดไว้ตั้งแต่ก่อนเก่านั้นคือจุดสถิตพุทธจิตธรรมยานของกายสังขารอยู่ที่ศูนย์กลางกายวงเล็บศีรษะ ศูนย์กลางกายที่ศีรษะจุดนี้ องค์ธรรมมารดาพระผู้สร้างได้โปรดประทานให้เป็นประตูทางผ่านให้ชีวิตจิตญาณกลับคืนไปยังฟ้ากลับสู่ศูนยตาหรือวิมุตติภาวะแต่เดิมทีของตน หลังจากพระวิสุทธิอาจารย์เบิกจุดญาณทวารตรงศูนย์กลางกายอันเป็นประตูทางผ่านไปยังฟ้าซึ่งอยู่ใกล้กับเบื้องหน้าภูเขาไร้รูปเงานั้นแล้วการกลับคืนเบื้องบนของผู้ได้รับการถ่ายทอดวิถีธรรมแล้วยังจะต้องแสดงลัญจกรตราประทับของพระพุทธะเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์สูงส่งของจิตใจที่ไม่ผิดเพี้ยนเอ็นเอียงไม่แบ่งเขาแบ่งเราซึ่งเป็นสภาวะธรรมอันสมานฉันท์ในจิตของตนอีกด้วย พุทธบุตรที่มีจิตบริสุทธิ์โปร่งใส ดังทารกน้อยหากคิดที่จะกลับคืนสู่บ้านเดิมวงเล็บบรรลุธรรม พึงประคองท่องจำคัมภีร์เมตเตยยะอันได้มาแต่เดิมทีไว้ให้ดีคัมภีร์เมตเตยยะอันได้มาแต่เดิมทีจึงแฝงปริศนาไว้หมายถึงดวงธรรมญาณอันบริสุทธิ์โปร่งใสอันเป็นสุญญตาภาวะแผ่ไพศาลจนประมาณขอบเขตมิได้อีกทั้งเมื่อรวมศูนย์ไว้จะสงบหายจนเหมือนไม่มีสิ่งเล็กละเอียดใดๆแทรกอยู่ภายในได้เลยประคองท่องจำคือรำลึกกำหนดรู้สภาวธรรมความเป็นอยู่ของธรรมญาณตนนั่นคือบำเพ็ญจิตทุกขณะเวลาให้ตรงต่อความหมายของคำว่าพระคัมภีร์เมตเตยยะอันได้มาแต่เดิมที หากประคองท่องจำกำหนดรู้ในความเป็นอยู่ของธรรมญาณอันบริสุทธิ์โปร่งใสด้วยจิตใจละเอียดประณีตลึกซึ้งสุขุมดีแล้วเมื่อนั้นพระพุทธจะมาโปรดเมื่อพุทธภาวะแห่งตนมุ่งหมายใกล้เคียงตรงต่อหรือเข้าสู่กระแสธรรมของพระพุทธพระโพธิสัตว์พระองค์ใดในหมื่นโลกธาตุได้พุทธภาวะแห่งตนก็ยังอาจบังเกิดพุทธานุภาพเป็นที่พึ่งแห่งตนได้ ที่สุดบัวทองทุกๆดอกคือผู้บำเพ็ญจริงทุกคนในธรรมกาลยุคขาว จะสามารถล่วงพ้นจากวัฏสงสาร เพราะเราได้เข้าใจได้รู้จักดวงธรรมยานในตนแต่เดิมทีที่มาจากฟากฟ้าตะวันตกอันเป็นดินแดนพุทธเกษตรอีกทั้งยังได้เข้าใจได้รู้ว่าเราคือพุทธบุตรแห่งพระอนุตตรธรรมมารดาเราคือผู้บำเพ็ญในธรรมกาลยุคขาวสุดท้ายนี้ พุทธบุตรที่มาจากฟากฟ้ามาจากพุทธเกษตรอันเป็นบ้านต้นกำเนิดก่อนเกิดกายเมื่อได้รับวิถีธรรมก็จะได้สะดุดใจได้ฉุกคิดบังเกิดจิตสำนึกเมื่อพระวิสุทธิอาจารย์ได้โปรดจรดนิ้วลงบนจุดสถิตจิตญาณซึ่งแม้จิตดวงนั้นในบัดนี้จะพอกพูนด้วยโลกีวิสัยมาหลายชาติจนแข็งกระด้างดั่งเหล็กหนาก็อาจแปลเปลี่ยนเป็นทองเป็นดวงจิตขาวบริสุทธิ์ดังเดิมได้ ต่อจากนั้นประกอบกับตนเองมุ่งใจหมายมั่นประคองท่องจำกำหนดรู้สัจธรรมในพระคัมภีร์สัจจคาถาเมตเตยยะประคองท่องจำกำหนดรู้สัจธรรมในพุทธภาวะของดวงจิตชีวิตธรรมยานตน เมื่อกำหนดรู้อยู่เสมอภัยจากโลภโกรธหลงในตน และภยันตรายจากน้ำไฟลมภายนอกจะไม่อาจให้ร้ายความทุกข์จากการเกิดแก่เจ็บตายจากพรากอยากใคร่ผิดหวังข้างแค้นและขันธ์ห้าจะไม่อาจให้ทุกข์อีกทั้งวินาศภัยจากน้ำท่วมไฟไหม้หอกดาบมีดพร้าศาสตราภัยสงครามย่ำยีแห้งแล้งอดอยากจมน้ำตายไร่นาเสียหายพืชผลล้มเหลวความวิบัติเหล่านี้ก็จะไม่ก่อทุกข์ให้ หากคิดจะบรรลุพุทธะจงหมั่นน้อมกราบพุทธะผู้ไปดีแล้วจากการบำเพ็ญเพียรของพระองค์เองและเจริญรอยตามแบบอย่างของพระองค์ให้จงได้หากคิดจะบรรลุพุทธะจงหมั่นน้อมกราบพุทธภาวะแห่งตนซึ่งตนจะรู้ดีกว่าใครอื่นว่าตนนั้นสูงส่งดีงามสมควรได้รับการกราบไหว้จากตนเองและผู้อื่นเพียงไร หากมันประคองรักษาพุทธภาวะอันบริสุทธิ์โปร่งใสในตนไว้เสมอ หูตาจะสว่างแจ่มใสกว้างไกลปัญญาญาณอันล้ำเลิศจะเกิดแก่จิตมันประคองท่องจำคัมภีร์สัจจคาถาเมตเตยะไว้เสมอพุทธานุภาพในคัมภีร์จะช่วยให้หูตาสว่างแจ่มชัดกว้างไกลปัญญาญาณอันล้ำเลิศจะเกิดตามมา จงหยุดอย่าได้ฟังคำยุแหย่ ยกยอ ย้ำหยาบ หรือคำชักนำจากมิจฉาบุคคลภายใน คือกายใจของตนเอง ที่พูดจาเหลวไหล ไม่ตรงต่อหลักสัจธรรมความเป็นจริง จงล้อมข้อความคิดจิตกระเจิงไว้ เหมือนคล้องคอม้าพยศให้สงบนิ่งลงได้ จงมุ่งหมายท่องจำ กำหนดรู้อยู่ที่องค์ธรรมมารดา พุทธบุตรจากองค์ธรรมมารดา คือธรรมยานตน จงคล้องใจพุทธบุตรไว้ มิให้ความคิดเกิดดับ เกิดดับ สับสนเรื่อยไป องค์ธรรมมารดา ปรกโปรดประทานสัจจคาถาจากฟ้า นั่นคือดวงธรรมยานไว้ในรูปกายสังขาร ดวงธรรมยานหรือสัจจคาถาจากฟ้า จึงมีความศักดิ์สิทธิ์พร้อมแล้วอยู่ในตัว พึงตั้งใจประคองท่องจำ สำนึกรู้ในสัจจคาถาจากฟ้า คือดวงธรรมยานของตนไว้เรื่อยไป จนกว่าจะเข้าถึงความศักดิ์สิทธิ์เกิดปัญญาระลึกรอบรู้ได้ บัดนี้เทพสถิตประจำดวงดาวทุกหมู่เหล่า ต่างมุ่งลงมาสู่โลก บ้างเกิดกาย บ้างแฝงกาย เพื่อเสริมส่งธรรมปฏิบัติในยุคสุดท้ายนี้ เซียนทุกระดับจากทิศตะวันออก ตะวันตก ทิศเหนือ ทิศใต้ และศูนย์กลาง ต่างลงมาจากปราสาททิพยวิมานในชั้นฟ้า พระการประจำเมืองแต่ละด้าน ต่างรีบเร่ง ทำการตรวจสอบเลขที่บัญชีรายชื่อของผู้อยู่อาศัยในเมือง ซึ่งอยู่ภายใต้การปกครองดูแลของท่านว่า ใครได้รับการถอนชื่อ เพื่อถวายขึ้นไปในบัญชีอริยะวงเล็บ รับธรรมะ พ้นจากหน้าที่ปกครองของท่านแล้วบ้าง การนี้ยังมีทิพกุมารสื่อสารอีกมากมาย ร่วมทำหน้าที่ตรวจสอบบัญชีรายชื่อให้ตรงกับบุคคลนั้นๆอย่างแน่ชัด เพื่อถวายรายงานต่อมหาราชเจ้าทั้งสามพระองค์ ที่ทรงโปรดทำหน้าที่จารึกรายชื่อที่ถวายขึ้นไปในบัญชีอริยะเบื้องต้น เป็นบุญวาระสุดท้ายที่เบื้องบนทรงโปรดฉุดช่วยมวลชีวิตจิตญาณ เทพเทวา มนุษย์ ผี ที่ได้รับการฉุดช่วยทั้งสามโลกในครั้งนี้ จะได้รับการอภัยโทษ ผ่อนผันเป็นการเฉพาะจากองค์ธรรมมารดา เมื่อพระเมตเตยยะจะเจริญมหาปณิธานมาปรกโปรด เพื่อปลดเปลื้องความทุกข์ให้ชาวโลกในครั้งนี้ พระองค์ทรงคัดเลือก กำหนดหมายด้วยพระองค์เอง ให้พระอริยะโพธิสัตว์ฝ่ายบุญญฤทธิ์ ซึ่งเข้าถึงจิตของสาธุชน ดังดวงตะวันจันทรา สว่างฟ้า ทั่วหล้า ทั่วสกล คือพระพุทธจี้กง และพระโพธิสัตว์จันทรปัญญา ซึ่งทรงทำหน้าที่วิสุทธิอาจารย์ เบิกจุดสถิตจิตพุทธะให้แก่ผู้ขอรับวิถีธรรม พระองค์ทรงคัดเลือกกำหนดหมายวัชรเทพผู้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรอีกแปดฝ่าย อีกทั้งเจ้าจตุมหาโลกบาลทั้งสี่ อันประกอบด้วย พระวัชระอัศนี พระวัชระวายุ พระวัชระพยคา พระวัชระนาคา พร้อมกันมาพิทักษ์ธรรม อีกทั้งยังมีมหาโพธิสัตว์ทั้งสี่คือ พระโพธิสัตว์กวนอิม พระโพธิสัตว์จันทรปัญญา พระโพธิสัตว์มัญชุศรี พระโพธิสัตว์สมันตภัทระ ทรงค้ำชูงานถ่ายทอดเบิกธรรม ทรงฉุดช่วยคุ้มครอง รักษาเหล่าเวไนย เมื่ออาราธนาหรือสวดท่องพระคัมภีร์สัจจคาถาเมตเตยะ พระองค์จะนำพาจอมทัพฟ้าและเทวาอารักษ์น้อยใหญ่อีก สามสิบหก พระองค์ลงมายังโลกมนุษย์อย่างเร่งรีบประชิดตัว อีกทั้งนำพาทิพยมนตรีอีก ห้าร้อย พระองค์ตามติดประชิดมาเพื่อทรงร่วมคุ้มครองรักษาสาธุชนและสอดส่องความเป็นไปในสามโลก ทุกพระองค์ทรงร่วมทำหน้าที่ประคองรองรับการอุบัติมาของพระเมตเตยะ เพื่อบรรลุมหาอริยมรรคเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ต่อไป อีกในหนึ่งคือ ประคองรองรับเมตเตยะองค์น้อยๆ คือพุทธบุตรผู้ปฏิบัติบำเพ็ญในธรรมการยุคขาวนี้ให้ได้บรรลุธรรมในภายภาคหน้า คุ้มครองพุทธบุตรจากบ้านเดิมคือผู้ปฏิบัติบำเพ็ญทั้งหลายให้ได้รับความสงบสุขเพื่อจะได้ตั้งหน้าตั้งตาเจริญธรรมกันให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป งานคุ้มครองป้องกันภัยนี้มีเป่ยฟังเจินอู่เทพเจ้าผู้ทรงฤทธิ์แห่งทิศอุดรเป็นนายทัพนำกอง เป่ยฟังเจินอู่ผู้ทรงฤทธิ์พระองค์มีพระพักตร์สีเขียว พระเกศาสีแดง มีฤทธานุภาพยิ่งใหญ่ผู้บำเพ็ญในธรรมการยุคสุดท้ายนี้ก็เช่นกัน ท่านอุปมาให้เป็นเช่นทหารกล้า สำแดงฤทธานุภาพ ฝ่าฟันอุปสรรคในการฉุดช่วยผู้คน ใช้ปัญญาฟาดฟันกิเลสมารในจิตตน ให้แพ้พ่ายมลายสูญดุจเดียวกับพระองค์เป่ยฟังเจินอู่ผู้ทรงฤทธิ์ ความห้าวหาญของพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์ยิ่งใหญ่ ถึงขนาดคว้าเอาธงดำมาบดบังตะวันเดือนได้ บุญญาธิการในพระองค์ส่องแสงสว่างกระจ่างฟ้า ดังมีดวงดาวรัตนะทั้งเจ็ดประดับไว้รายรอบพระเศียร เป็นอุปมาให้ผู้บำเพ็ญเสริมสร้างบารมี เปล่งรัศมีธรรม กำจัดภัยมืดเพื่อตนและเพื่อทุกชีวิต อิทธิฤทธิ์ความน่าเกรงขามของพระองค์สะเทือนเลือนลั่นไปทั่วทิศอุดร พระองค์เป็นใหญ่เป็นผู้นำทางทิศอุดร พระองค์เร่งรัดขอให้หมู่มารแขวนเกราะพลรบหยุดการก่อกวนราวีผู้ปฏิบัติบำเพ็ญดีในวิถีอนุตตรธรรมซึ่งอาจบรรลุมรรคผลได้ในภายหน้าหยุดการก่อกวนราวีผู้ที่ตั้งใจสวดท่องคัมภีร์สัจจคาถาเมตเตยยะนี้ พระองค์ยังทรงเป็นสื่อทอดสะพานบุญฉุดช่วยคนเดิมที่มาจากเบื้องบนคือสาธุชนชายหญิงที่ได้รับวิถีธรรมที่ปฏิบัติบำเพ็ญจริง แม้แสงไฟเพลิงจะตกลงมาสู่พื้นแผ่นดินก็มิให้เป็นอันตรายแก่สาธุชนคนดีผู้ที่ได้รับวิถีธรรมแต่ให้กลับกลายแปลเป็นเถ้าธุลีดิน พญานาคาทั้งสี่คาบสมุทรใหญ่ก็ให้มาร่วมช่วยเสริมสร้างงานถ่ายทอดวิถีธรรมให้มาร่วมช่วยคุ้มครองป้องกันภัยแก่ผู้ได้รับวิถีธรรมและสาธุชนคนดีเพื่อให้ผู้ปฏิบัติบำเพ็ญเจริญธรรมเรื่อยไปได้ เพื่อให้ผู้ปฏิบัติบำเพ็ญเจริญธรรมเรื่อยไปได้อย่างราบรื่นดุจได้ประทับนั่งอยู่เหนือเมฆมงคลเพื่อทะยานตนให้พ้นโลกีสูงส่งขึ้นไปบนสู่ยตานภากาศ เทวาอารักษ์ทั้งสิบทิศก็ได้มาร่วมคุ้มครองพุทธบาทพระเมตเตยยะให้บรรลุมหาปณิธานในอันที่จะตระเตรียมกุศลพันธ์ไว้ในพุทธกาลหน้าต่อไป ปกป้องรักษาพระเมตเตยยะเพื่อให้ได้บรรลุผลในมหาปณิธานที่จะแปลเปลี่ยนโลกวุ่นวายให้กลายเป็นวิสุทธิแดนดินอันใสสดงดงาม ดังดอกบัวบานอีกทั้งปกป้องรักษาเมตเตยยะองค์น้อยๆคือผู้บำเพ็ญในธรรมกาลยุคขาวนี้ให้ได้สำเร็จมรรคผล เมื่อยุคกาลของธรรมกาลยุคแดงล่วงเลยไปผู้บำเพ็ญในธรรมกาลยุคแดงต่างก็บรรลุธรรมกลับคืนบ้านเดิมเบื้องบนไปแล้ว บัดนี้ย่างเข้าสู่ธรรมกาลยุคที่สามพระศรีอริยเมตไตรจะปกครองธรรมกาลต่อไป หนึ่งหมื่นแปดร้อย ปี ธรรมกาลยุคสุดท้ายนี้พระอนุตตรธรรมเจ้าพระแม่องค์ธรรมจึงโปรดบัญชาประกาศสิทธิ์ให้พระพุทธพระโพธิสัตว์เทพพรหมองค์อินทร์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดพร้อมกันแสดงธรรมองค์การรับหน้าที่ฉุดช่วยเหล่าพุทธบุตรที่จุติฝากเกิดกายไว้ในโลกต่ำ ให้ทุกพระองค์ร่วมกันทำหน้าที่ตามหาพุทธบุตรที่หลงเวียนว่ายอยู่ในโลกมนุษย์เก็บรวบรวมมาไว้กำราบด้วยพุทธานุภาพให้คืนกลับสู่ต้นตระกูลคือกลับสู่อนุตตรพระแม่องค์ธรรมเป็นหนึ่งเดียวกันทุกชาติภาษาทุกศาสนาทุกคน การจุติเกิดกายในโลกคือมา ถึงการเก็บงานสมบูรณ์ผลบัดนี้คือกลับพุทธบุตรจะต้องกลับคืนบ้านเดิมเบื้องบนในครั้งนี้ ด้วยดวงธรรมญาณอันบริสุทธิ์โปร่งใส พระอนุตตรพระแม่องค์ธรรมได้โปรดประทานสัจจคาถาทั้งเที่ยวมาวงเล็บเกิดกายและเที่ยวกลับวงเล็บหลุดพ้น พระอนุตตรพระแม่องค์ธรรมได้โปรดประทานพุทธจิตธรรมญาณอันได้มีมาจากเบื้องบนแต่เดิมทีนั้น เปรียบได้ดังมหาธรรมปิฎกที่สมบูรณ์พร้อมด้วยแก่นแท้แห่งธรรมสาระ หากแม้นประคองท่องจำคัมภีร์สัจจคาถาเมตเตยยะอยู่เสมอ หากแม้นประคองท่องจำลำลึกในความเป็นพุทธจิตธรรมญาณอันบริสุทธิ์โปร่งใสดังทารกน้อยกำหนดจิตไม่สอดสายไปจากฐานเดิมดังกุลสตรีที่อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนสำรวมระวังตนอยู่เสมอ เทพอัปมงคลสิ่งเลวร้ายภายนอกและมิจฉาทิฏฐิในตนจะไม่กล้าสำแดงความชั่วร้ายไม่กล้ากล้ำกลายเข้าใกล้ตัว ประคองท่องจำลำลึกคัมภีร์สัจจคาถาเมตเตยะหนึ่งรอบประคองท่องจำลำลึกในความเป็นพุทธจิตธรรมญาณอันบริสุทธิ์โปร่งใสไว้ได้รอบหนึ่งปัญญาญาณในตนจะศักดิ์สิทธิ์ยิ่งใหญ่ ประคองท่องจำลำลึกคัมภีร์สัจจคาถาเมตเตยะด้วยจิตบริสุทธิ์โปร่งใสสองรอบจิตจะสงบนิ่งไม่สอดสายวุ่นวายจิตจะไม่เกิดตายไปตามความคิดดำริหรืออารมณ์เท่ากับจิตล่วงพ้นการเวียนเกิดเวียนตาย ประคองท่องจำรำลึกสามรอบพุทธานุภาพของคัมภีร์สัจจคาถาเมตเตยะจะปกแผ่คุ้มครองรักษาจนเทพเทวาผีสางต่างเกรงกลัวประคองท่องจำรำลึกสามรอบด้วยจิตมั่นคงเที่ยงตรงมีพลังเทพเทวาผีสางต่างเกรงกลัวในผู้นั้น เมื่อพุทธจิตธรรมญาณในตนสำแดงคุณศักดิ์สิทธิ์ยิ่งใหญ่ขณะสวดท่องคัมภีร์สัจจคาถาเมตเตยะพุทธานุภาพจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์อีกทั้งพุทธานุภาพในตนจะปกป้องภัยจากผีป่าผีน้ำทุกแห่งหนมารอัปมงคลทั้งหลายเข้าใกล้มาเมื่อไรพุทธานุภาพก็จะดลบันดาลให้กลับกลายแปรไปเป็นผงธุลีดิน ท่ามกลางภัยพิบัติทุกเข็นจงบำเพ็ญจิตมั่นคงไว้มิให้ไหวหวั่นขณะเดียวกันคือกำหนดหาแนวทางที่จิตญาณจะผ่านพ้นอุปสรรคทั้งปวง เมื่อกำหนดแนวทางของจิตได้แล้วท่องสัจจคาถากำหนดจิตเดิมแท้ไว้ที่จุดญาณทวารโน้มนำจิตเดิมแท้ให้เข้าถึงพุทธคุณแห่งพระนามพระพุทธะที่สวดท่องนั้น สวดท่องพระคัมภีร์สัจจคาถาเมตเตยยะ จบลงแล้วให้ตั้งจิตระลึกถึงพระนามของพระพุทธองค์ ซึ่งจะอุบัติมากอบกู้กุศลพันธ์ในกาลต่อไป คือพระเมตเตยยะ พระศรีอริยเมตไตร เทียนเอียนไท่เป่า อาหมีถัวฝอ พระองค์ทรงเป็นอมิตาพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ซึ่งพิทักษ์ธรรมจักรวาลเบื้องต้น ตั้งแต่ปฐมกาลแห่งฟ้าเบื้องบน